คลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคลังเศรษฐกิจ คนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันนี้ดิฉัน อาจารย์ดร.สมทิพย์ วัฒนพงษ์วานิช ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ โดยหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ก็คือเรื่อง 3 ปีกัญชาเสรี ประเทศไทยได้ปลดล็อกกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดมาตั้งแต่วันที่ 9 มิถุนายน 2565 จนถึงตอนนี้นะคะ ก็ครบรอบ 3 ปีไปแล้ว ถ้าเรามาลองย้อนกลับไปดูพัฒนาการของนโยบายกัญชาในประเทศไทย ก็จะพบการเปลี่ยนแปลงที่เป็นที่ถกเถียงกันอย่างมากในช่วงเวลาที่ไม่กี่ปีที่ผ่านมา โดยในช่วงแรกนะคะ กัญชาแล้วก็พืชกระท่อมเนี่ยจัดเป็นยาเสพติดแล้วก็ถูกควบคุมอย่างเข้มงวด โดยประเทศไทยได้บัญญัติกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดขึ้นในครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ 6 นะคะ ได้แก่พระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ พ.ศ. 2465 โดยกฎหมายฉบับนี้เนี่ยเน้นการปราบปรามฝิ่นเป็นหลัก แต่ภายหลังจากนั้นในปี พ.ศ. 2468 กัญชาก็ได้ถูกเพิ่มเข้าไปในบัญชียาเสพติดให้โทษ แล้วก็เกิดพระราชบัญญัติกัญชาขึ้นในปี พ.ศ. 2477 ค่ะในสมัยรัชกาลที่ 8 นั่นเอง เพื่อควบคุมกัญชาในทุกรูปแบบนะคะ ทั้งการเสพ การซื้อขาย รวมถึงการจำหน่ายอุปกรณ์การเสพ หรือว่าบ้องกัญชาด้วย แล้วก็มีการกำหนดโทษปรับ หรือว่าโทษจำคุกสำหรับผู้กระทำความผิดที่เกี่ยวข้องกับกัญชา และต่อมาประเทศไทยก็มีการควบคุมพืชกระท่อม ภายใต้พระราชบัญญัติพืชกระท่อม พ.ศ. 2486 ที่กำหนดไม่ให้มีการปลูก ครอบครอง จำหน่าย แล้วก็เสพใบกระท่อมค่ะ หลังจากนั้นประเทศไทยก็ได้มีการปรับปรุงกฎหมายยาเสพติด แล้วก็ตราขึ้นใหม่เป็นพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ พ.ศ. 2522 ซึ่งกำหนดนิยามของยาเสพติดให้โทษเอาไว้ก็คือสารเคมีหรือว่าวัตถุชนิดใดๆ ที่เมื่อเสพเข้าสู่ร่างกาย ไม่ว่าด้วยวิธีใด แล้วจะส่งผลต่อร่างกายและจิตใจในลักษณะสำคัญ เช่น ต้องเพิ่มขนาดการเสพเรื่อยๆ มีอาการถอนยาเมื่อขาดยา แล้วก็มีความต้องการเสพทั้งทางร่างกายแล้วก็จิตใจอย่างรุนแรง สุขภาพโดยทั่วไปก็จะทรุดโทรมลง โดยในกฎหมายฉบับนี้นะคะ กัญชาแล้วก็พืชกระท่อมเนี่ยถูกจัดเป็นยาเสพติดให้โทษในประเภทที่ 5 แล้วก็กฎหมายยังคงมีสาระสำคัญอยู่เช่นเดิมก็คือห้ามเสพ ผลิต จำหน่าย นำเข้า ส่งออก แล้วก็ครอบครอง โดยกำหนดให้ผู้เสพเนี่ยจะมีโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี ปรับไม่เกิน 10,000 บาท การครอบครองก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 50,000 บาท ส่วนการผลิต จำหน่าย นำเข้า หรือว่าส่งออกก็จะมีโทษหนักที่สุด ก็คือการจำคุก 2-15 ปี แล้วก็ปรับ 20,000 ถึง 150,000 บาทค่ะ ภายหลังจากนั้นนะคะ ในปีพ.ศ. 2528 ก็ได้มีการปรับปรุงกฎหมาย แล้วก็ประกาศใช้พระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษฉบับที่ 2 โดยมีการปรับลดบทลงโทษในการเสพผลิตจำหน่ายนำเข้าส่งออกหรือว่าครอบครองพืชกระท่อมให้ต่ำลง โดยในพระราชบัญญัติเนี่ยได้ระบุเหตุผลเอาไว้ว่าเนื่องจากพืชกระท่อมเนี่ยเป็นยาเสพติดที่มีอันตรายน้อยกว่า กัญชา หลังจากนั้นเนี่ยกฎหมายฉบับนี้เนี่ยก็มีการแก้ไขเพิ่มเติมอีกหลายครั้งนะคะ แล้วก็ รวมถึงการแก้ไขโทษปรับแล้วก็โทษจำคุกให้เหมาะสมกับสถานการณ์ด้วย แต่ยังไงก็ตามเนี่ยกัญชาแล้วก็กระท่อมก็ยังถูกจัดเป็นยาเสพติดให้โทษประเภท 5 ที่มีการควบคุมอย่างเข้มงวดเหมือนเดิม ห้ามใช้ในทุกกรณี แต่ว่าพืชกระท่อมเนี่ยจะมีบทลงโทษต่ำกว่ากัญชาค่ะ โดยรวมแล้วก็เป็นระยะเวลากว่า 94 ปีนะคะ ก็คือตั้งแต่พ.ศ. 2468 ถึงพ.ศ. 2561 ที่กัญชาเนี่ยถูกจัดเป็นยาเสพติดให้โทษแล้วก็ถูกควบคุมอย่างเข้มงวด และภายหลังจากปี 2561 นี้เองก็มีการอนุญาตให้ใช้กัญชาแล้วก็พืชกระท่อมทางการแพทย์ได้ แล้วก็มีการแยกประเภทของกัญชงออกจากกัญชาด้วย โดยในปีพ.ศ. 2562 นะคะ กฎหมายควบคุมกัญชาแล้วก็พืชกระท่อมเนี่ยได้ถูกผ่อนคลายลงเป็นครั้งแรก ด้วยการอนุญาตให้ใช้กัญชาแล้วก็กระท่อมในทางการแพทย์แล้วก็การวิจัยได้ โดยในพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษฉบับที่ 7 ได้แก้ไขเพิ่มเติมบทบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับกัญชาแล้วก็กระท่อม โดยระบุเหตุผลเอาไว้ว่ามีหลักฐานจากงานวิจัยที่แสดงให้เห็นว่าสารสกัดจากกัญชาแล้วก็พืชกระท่อมเนี่ยมีประโยชน์ทางการแพทย์ หลายประเทศทั่วโลกก็ได้ปรับปรุงแก้ไขกฎหมายเพื่ออนุญาตให้ประชาชนสามารถใช้กัญชาแล้วก็พืชกระท่อมในการรักษาโรคได้ ด้วยเหตุนี้เพื่อสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลของผู้ป่วย การวิจัยและพัฒนาทางการแพทย์ ตลอดจนความมั่นคงด้านยาของประเทศ ก็เลยมีความจำเป็นต้องแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันมากขึ้น ในที่สุดนะคะก็เลยมีการอนุญาตให้ผลิตจำหน่ายนำเข้าส่งออกหรือว่ามีไว้ในครอบครองซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทที่5ซึ่งก็คือกัญชาแล้วก็กระท่อมในกรณีที่จำเป็น เพื่อประโยชน์ของทางราชการการแพทย์การรักษาผู้ป่วยหรือว่าการศึกษาวิจัยและพัฒนาแต่ว่าจะต้องได้รับใบอนุญาตตามกฎหมายจึงจะทำการได้โดยพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะมีผลตั้งแต่วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2562 และจากการประกาศใช้กฎหมายฉบับนี้เนี่ยประเทศไทยก็เลยเป็นประเทศแรกนะคะในอาเซียนที่อนุญาตให้ใช้กัญชาแล้วก็กระท่อมเพื่อการแพทย์และการวิจัยได้แต่ว่า ก็ยังไม่ได้อนุญาตให้ใช้เพื่อสันทนาการนะคะแล้วก็ยังถือว่าอยู่ภายใต้การควบคุมที่เข้มงวดแล้วก็จะต้องได้รับการอนุญาตจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเท่านั้น นอกจากนี้ในพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษฉบับที่ 7 นี้เองก็ได้ปรากฏคำว่ากัญชงขึ้นเป็นครั้งแรกนะคะโดยที่นิยามของกัญชงเนี่ยคือเป็นพืชชนิดย่อยของพืชกัญชาที่มีปริมาณสาร THC นะคะสาร THC ในที่นี้ชื่อเต็มๆก็คือสารเตตราไฮโดรแคนนาบินอลนะคะก็คือเป็นสารสำคัญที่อยู่ในพืชประเภทกัญชาไม่เกิน 1% ต่อน้ำหนักแห้งก็คือกัญชงเนี่ยจะมีสาร THC เนี่ย น้อยเมื่อเทียบกับกัญชาเพราะว่ากัญชาเนี่ยจะต้องมีสาร THC มากกว่า 1% ถึงจะเรียกว่ากัญชา และในปีเดียวกันเนี่ยประกาศกระทรวงสาธารณสุข ก็ได้แยกกัญชงออกจากกัญชาในบัญชีท้ายประกาศนะคะแล้วก็กำหนดให้ทุกส่วนของพืชกัญชงเนี่ยเช่นพวกใบ ดอก ยอดผลลำต้นที่มีปริมาณสาร THC แล้วก็มีลักษณะเป็นไปตามที่คณะกรรมการกำหนดเนี่ยเป็นยาเสพติดให้โทษในประเภทที่ 5 เพิ่มมาอีก1ชนิดนอกเหนือจากกัญชาแล้วก็พืชกระท่อม เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยยาเสพติดให้โทษในประเภท 5 ก็จะแยกเป็นกัญชากระท่อมแล้วก็กัญชงด้วย หลังจากนั้นนะคะกฎหมายก็เปิดเสรีมากขึ้นไปอีกจนกระทั่งพืชกระท่อมกัญชาแล้วก็กัญชงเนี่ยไม่ถูกจัดเป็นยาเสพติดอีกต่อไป จุดเริ่มต้นก็คือช่วงปลายปีพ.ศ. 2563 นะคะประกาศกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ได้ผ่อนคลายเงื่อนไขในการจัดกัญชาแล้วก็กัญชงเป็นยาเสพติดให้โทษประเภท 5 ลงเล็กน้อยเหลือเพียงบางส่วนก็คือยอดแล้วก็ช่อดอกของพืชกัญชาแล้วก็กัญชง รวมถึงวัตถุหรือว่าสารต่างๆที่มีอยู่ในพืชกัญชาและกัญชงเช่น พวกยางหรือว่าน้ำมันเนี่ยที่ยังจัดเป็นยาเสพติดให้โทษในประเภทที่ 5 อยู่ สังเกตว่าจะไม่มีเรื่องใบกัญชาอยู่ในนี้แล้วนะคะก็คือจะเหลือแค่ยอดแล้วก็ช่อดอก ต่อมาเนี่ย ก็ได้มีการยกเลิกพืชกระท่อมจากการเป็นยาเสพติดให้โทษเพื่อให้สอดคล้องกับหลายประเทศทั่วโลกที่ไม่จัดพืชกระท่อมเป็นยาเสพติด รวมถึงในบริบทของสังคมไทยบางพื้นที่ที่มีการบริโภคพืชกระท่อม โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคม พ.ศ. 2564 ส่งผลให้พืชกระท่อมเนี่ยในที่สุดก็ถูกถอดออกจากบัญชียาเสพติดให้โทษในประเภทที่ 5 แล้ว เหลือแต่เพียงกัญชาแล้วก็กัญชงค่ะ ต่อมาในปี พ.ศ. 2565 กฎหมายเกี่ยวกับการควบคุมกัญชาในประเทศไทยก็ได้ผ่อนคลายลงอย่างมาก โดยในประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องระบุชื่อยาเสพติดให้โทษในประเภท 5 ได้กำหนดเหลือแค่เพียงว่าสารสกัดจากทุกส่วนของพืชกัญชาหรือกัญชง เป็นยาเสพติดให้โทษในประเภท 5 ในกรณีที่มีปริมาณสาร THC เกิน 0.2% โดยน้ำหนักเท่านั้นนะคะแล้วก็มีบทบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 9 มิถุนายน พ.ศ. 2565 หรือพูดง่ายๆว่าทุกส่วนของพืชกัญชาแล้วก็กัญชงเนี่ยรวมถึงสารสกัดจากพืชกัญชาและกัญชงที่มีสาร THC ไม่เกิน 0.2% ก็จะไม่ถูกจัดว่าเป็นยาเสพติดอีกต่อไป ก็คือตั้งแต่ 9 มิถุนายน 2565 เนี่ยเราก็เลยเรียกกันว่าเหมือนปลดล็อกกัญชาเสรีแล้วนะคะ ส่งผลให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถปลูกกัญชาแล้วก็กัญชงได้โดยที่ไม่ต้องขออนุญาตเพียงแต่ว่าจะต้องจดแจ้งผ่านแอปพลิเคชันปลูกกันนะคะปลูกกันในที่นี้คือกันเหมือนกัญชานะคะ ของสำนักงานอาหารและยาหรือว่าอย.เพื่อจดแจ้งวัตถุประสงค์แล้วก็รับเอกสารจดแจ้งผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะโดยที่ประชาชนน่ะสามารถนำส่วนต่างๆของพืชกัญชาแล้วก็กัญชงมาพัฒนาแล้วก็แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเครื่องสำอาง สมุนไพร หรือว่านำมาบริโภคแล้วก็จัดจำหน่ายได้ นอกจากนี้เนี่ยผู้ที่อยู่ระหว่างการดำเนินคดีหรือว่าเคยกระทำความผิดใดๆที่เกี่ยวข้องกับกัญชาทั้งการเสพการผลิตจำหน่ายหรือว่ามีไว้ในครอบครองก็ไม่ถือว่ามีความผิดหรือว่าพ้นจากการเป็นผู้กระทำความผิดด้วย และภายหลังจากการปลดล็อกกัญชาตั้งแต่วันที่ 9 มิถุนายน 2565 นะคะก็เป็นช่วงเวลาที่เกิดภาวะสุญญากาศทางกฎหมายในการควบคุมกัญชาขึ้น มีร้านจำหน่ายกัญชาหรือว่าอาหารแล้วก็เครื่องดื่มที่มีกัญชาเป็นส่วนผสมเนี่ยเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากโดยที่ไม่มีการควบคุม แล้วก็ก่อให้เกิดผลกระทบเป็นวงกว้างเช่นเราอาจจะได้ยินจากข่าวนะคะว่ามีร้านขายกัญชาจำนวนมากที่ตั้งอยู่ใกล้กับสถานศึกษาที่เยาวชนสามารถเข้าถึงได้โดยง่าย มีการสูบกัญชาในที่สาธารณะซึ่งส่งกลิ่นรบกวนกับประชาชนทั่วไป มีผู้จำหน่ายอาหารแล้วก็เครื่องดื่มที่ผสมกัญชาโดยที่ไม่ยอมแจ้งให้ผู้บริโภคทราบ รวมถึงการเกิดผลกระทบทางสุขภาพที่จะเห็นได้จากจำนวนผู้ป่วยจากการใช้กัญชาที่เพิ่มขึ้น ก่อให้เกิดภาระแก่ระบบสาธารณสุขของประเทศนะคะ ด้วยเหตุนี้เนี่ยจึงเกิดการเรียกร้องให้นำกัญชากลับเข้าสู่บัญชียาเสพติดให้โทษ หรือว่าให้ออกกฎหมายเพื่อควบคุมกัญชาเพื่อลดผลกระทบที่เกิดขึ้น จนกระทั่งนะคะก่อให้เกิดการผลักดันร่างพระราชบัญญัติกัญชากัญชง ซึ่งร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยยังอยู่ระหว่างการพิจารณาโดยที่มีเนื้อหาครอบคลุมหลายประเด็นนะคะ ประเด็นแรกก็คือเรื่องของการปลูก โดยเสนอให้การปลูกเนี่ยต้องแยกระหว่างการปลูกกัญชาในเชิงพาณิชย์กับการปลูกในครัวเรือน โดยการปลูกกัญชาในเชิงพาณิชย์เนี่ยจะต้องมีการขออนุญาตจากเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา แล้วก็จะต้องมีวัตถุประสงค์เพื่อการแพทย์ วิทยาศาสตร์ อุตสาหกรรม เท่านั้นนะคะสำหรับการปลูกในครัวเรือนเนี่ยจะต้องมีการจดแจ้งแล้วก็จำกัดการปลูก ควรจะจำกัดไว้ที่ไม่เกิน 15 ต้นต่อครัวเรือน เว้นแต่ว่าจะเป็นผู้ประกอบวิชาชีพทางการแพทย์ อีกข้อเสนอหนึ่งก็คือเรื่องการจำหน่ายนะคะ ผู้ที่ต้องการขายกัญชาหรือว่าสารสกัดเนี่ยจะต้องขอใบอนุญาต แล้วก็ห้ามจำหน่ายให้แก่ผู้ที่อายุต่ำกว่า 20 ปี รวมถึงสตรีมีครรภ์แล้วก็สตรีให้นมบุตร รวมถึงต้องควบคุมสถานที่แล้วก็ช่องทางในการจำหน่ายด้วย ห้ามขายในที่สาธารณะ ห้ามขายผ่านเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ แล้วก็ห้ามขายผ่านช่องทางออนไลน์ แล้วก็ข้อเสนอในหมวดที่ 3 ก็คือเรื่องการสูบนะคะ โดยห้ามสูบกัญชาหรือว่าสารสกัดในที่สาธารณะ เช่นพวกศาสนสถาน สถานที่ราชการ สถานศึกษา ปั๊มน้ำมัน สวนสาธารณะนะคะ สวนสนุก แล้วก็ร้านอาหาร รวมถึงห้ามขับขี่ยานพาหนะในขณะมึนเมากัญชาหรือว่าสารสกัดด้วย ซึ่งประเด็นเรื่องสถานการณ์กัญชาในประเทศไทยเนี่ยก็ทวีความรุนแรงมากขึ้น ภายหลังการปลดล็อกกัญชาในปี 2565 นะคะ ก็คือเป็นเหตุให้มีการผลักดันร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ ซึ่งความรุนแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทวีมาจาก2ส่วนที่สำคัญก็คือการเพิ่มขึ้นทางด้านอุปสงค์หรือฝั่งดีมานด์นะคะ ก็คือเพิ่มขึ้น จากจำนวนผู้ใช้กัญชา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้กัญชาเพื่อการสันทนาการ และอีกทางหนึ่งก็คือการเพิ่มขึ้นทางฝั่งอุปทาน หรือว่าฝั่ง supply ก็คือการเพิ่มขึ้นของจุดจำหน่ายกัญชาค่ะ โดยข้อมูลจากโครงการสำรวจความรู้ความเข้าใจและก็ความคิดเห็นของประชาชนต่อเรื่องกัญชาทางการแพทย์และการใช้แบบสันทนาการในปีพ.ศ. 2563 ที่จัดทำโดยศูนย์ศึกษาปัญหาการเสพติด ก็แสดงให้เห็นว่าสัดส่วนประชาชนอายุ 15 ปีขึ้นไปที่เคยใช้กัญชาเนี่ย เพศชายสูงกว่าเพศหญิงอย่างชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็เมื่อจำแนกตามวัตถุประสงค์การใช้ก็พบว่าการสูบเพื่อสันทนาการเนี่ยมีสัดส่วนสูงที่สุด โดยตลอดในช่วงชีวิตที่ผ่านมากลุ่มตัวอย่างเพศชาย 14.4% เนี่ยเคยใช้กัญชาเพื่อสันทนาการ ในขณะที่กลุ่มตัวอย่างเพศหญิงมีแค่ 0.8% เท่านั้น แปลว่ากลุ่มตัวอย่างเพศชายเนี่ยใช้กัญชาเพื่อสันทนาการสูงกว่ากลุ่มตัวอย่างเพศหญิงถึง 18 เท่าเลยนะคะ และสำหรับวัตถุประสงค์อื่นๆ ก็จะมีการใช้กัญชาเพื่อปรุงอาหาร เพศชายตอบว่า 7.3% ในขณะที่เพศหญิงแค่ 1.8% แล้วก็การใช้กัญชาเพื่อการรักษาโรคเนี่ยเพศชายมี 1.5% แล้วก็เพศหญิง 0.8% ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าสถิติของเพศชายเนี่ยสูงกว่าเพศหญิงในทุกวัตถุประสงค์เลย ซึ่งผู้ใช้กัญชาเพื่อสันทนาการในสัดส่วนที่สูงนี้นะคะก็สอดคล้องกับข้อมูลจากงานเสวนาวิชาการเรื่องผลกระทบจากนโยบายกัญชา บทเรียนจากต่างประเทศและข้อห่วงใยจากประชาชนที่จัดโดยสมาคมจิตแพทย์แห่งประเทศไทยแล้วก็มีการนำเสนอสถิติที่เกี่ยวกับการใช้กัญชาในช่วงปีพ.ศ. 2563 ถึง 2565 หรือว่าช่วงที่เราเริ่มผ่อนคลายนโยบายแล้วก็ปลดล็อกกัญชานั่นเอง โดยผลประมาณการคนไทยนะคะที่ใช้กัญชาในรอบ 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยในปีพ.ศ. 2565 เมื่อกัญชาถูกถอดออกจากบัญชียาเสพติดพบว่ามีคนไทยอายุ 18-65 ปีใช้กัญชาเพื่อสันทนาการสูงถึง 11.1 ล้านคน เพิ่มขึ้น 10 เท่านะคะจาก 1.1 ล้านคนในปีพ.ศ. 2563 ก็คือ 2563 ไป 2565 เนี่ยคนใช้กัญชาเพื่อสันทนาการสูงขึ้น 10 เท่า ซึ่งจากจำนวน 11 ล้านคนนี้นะคะคนส่วนใหญ่หรือว่าราว 8 ล้านคนเนี่ยใช้กัญชาผสมในอาหารโดยที่มีเยาวชนอายุต่ำกว่า 20 ปีอยู่ในกลุ่มนี้ประมาณ 300,000 คน ในขณะที่คนไทยที่ใช้กัญชาเพื่อการแพทย์ในปี 2565 มีจำนวนแค่ประมาณ 540,000 คนเท่านั้นนะคะ เพิ่มขึ้นจากปีพ.ศ. 2563 ที่ 430,000 คน สะท้อนให้เห็นว่าภายหลังจากการปลดล็อกกัญชา มีผู้ใช้กัญชาเพื่อการแพทย์เพิ่มขึ้นเพียงประมาณ 100,000 คนเท่านั้นเอง แต่ว่ามีผู้ใช้กัญชาเพื่อสันทนาการ มากกว่าการแพทย์อย่างมากเลย และข้อมูลจากเวทีนำเสนอผลการวิจัยเรื่องผลกระทบทางสังคมและสุขภาพจากการประเมินและกำกับติดตามนโยบายกัญชาที่จัดโดยสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขก็พบว่าในเดือนเมษายน พ.ศ. 2567 นะคะ ประเทศไทยมีจุดจำหน่ายกัญชารวมประมาณ 7,700 จุด ซึ่งเพิ่มขึ้นจาก 5,600 จุดในเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2566 หรือว่าเพิ่มขึ้นมากกว่า 2,000 จุดในช่วงเวลาไม่ถึง 1 ปี โดยที่พื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็นนทบุรีเนี่ยมีจุดจำหน่ายกัญชาหนาแน่นที่สุดก็คือมีประมาณจังหวัดละ 1,100 จุด แล้วคนไทยอย่างน้อย1ใน4คนเนี่ยสามารถเข้าถึงจุดจำหน่ายกัญชาได้ภายในรัศมีเพียง 400 เมตรเท่านั้นรอบบ้านนะคะแล้วก็คนไทย1ใน11คนอาศัยอยู่ในบ้านที่มีการปลูกกัญชาในครัวเรือน นอกจากนี้ก็ยังพบว่ามีการโพสต์จำหน่ายสินค้าหรือว่าโฆษณาผลิตภัณฑ์กัญชาบนช่องทางออนไลน์ต่างๆทั้ง Facebook นะคะ Twitter แล้วก็ LINE โดยสถิติการใช้กัญชาในปีพ.ศ. 2566 เนี่ยก็พบว่าคนไทยอย่างน้อย1ใน5คนเคยใช้กัญชาแล้วก็ผู้ชายที่ใช้กัญชาเนี่ยคิดเป็น 20-35% สูงกว่าผู้หญิงนะคะที่คิดเป็น 10-15% แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยใช้เพื่อการสันทนาการ โดยในกลุ่มเด็กแล้วก็เยาวชนเนี่ยพบว่าเยาวชนนอกสถานศึกษามีสัดส่วนผู้ใช้กัญชาสูงสุดคือประมาณ 47% ตามมาด้วยนักศึกษาระดับปริญญาตรีนะคะที่ 17% แล้วก็นักเรียนชั้นมัธยมที่ 11% และโดยส่วนใหญ่เนี่ยเยาวชนมักจะใช้กัญชาร่วมกับสารเสพติดชนิดอื่นด้วย ในมุมมองด้านเศรษฐกิจนโยบายกัญชาเสรีก็สร้างโอกาสทางเศรษฐกิจใหม่ให้กับเกษตรกรแล้วก็ผู้ประกอบการนะคะโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมการแพทย์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแล้วก็ผลิตภัณฑ์ความงามต่างๆหลายคนเนี่ยก็หันมาปลูกกัญชาเชิงพาณิชย์เพื่อเพิ่มรายได้ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับกัญชาก็เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็ยังเป็นการส่งเสริมการวิจัยแล้วก็พัฒนาในการใช้กัญชาเพื่อรักษาโรคลดภาวะความเจ็บปวดเรื้อรังแล้วก็ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีทางเลือกในการรักษาที่หลากหลายมากขึ้น แต่แม้ว่ากัญชาจะมีประโยชน์ทางเศรษฐกิจแล้วก็การแพทย์เนี่ยแต่การใช้กัญชาเพื่อการสันทนาการอย่างไม่เหมาะสมหรือว่าใช้ในกลุ่มเยาวชนเนี่ยก็อาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพได้เพราะว่าการใช้กัญชาก็จะส่งผลต่อพัฒนาการของสมองนะคะก่อให้เกิดปัญหาการเสพติดปัญหาสุขภาพจิตหรือว่าการเกิดอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับการใช้สารเสพติด และยังส่งผลให้ค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพจากการใช้กัญชาเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วย โดยพบว่านะคะมีผู้ป่วยภายใต้ระบบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าหรือว่าสิทธิบัตรทองเนี่ยเข้ารับการรักษาอันเนื่องมาจากการใช้กัญชาเช่น ภาวะพิษจากกัญชาแล้วก็ปัญหาสุขภาพจิตเพิ่มขึ้นส่งผลให้ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลของรัฐเพิ่มสูงขึ้นด้วย แล้วจากการประเมินเนี่ยก็พบว่าในปีพ.ศ. 2566 ภาระค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพจากกัญชามีมูลค่าสูงเกือบ 16,000 ล้านบาทสะท้อนถึงภาระทางเศรษฐกิจที่ภาครัฐเนี่ยจะต้องแบกรับเพิ่มขึ้น นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีความกังวลเกี่ยวกับการใช้กัญชาร่วมกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าสารเสพติดชนิดอื่นที่มีความเสี่ยงแล้วก็สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับผู้อื่นได้มากกว่าปกติรวมถึงการควบคุมคุณภาพแล้วก็ความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์กัญชาในท้องตลาดนะคะเนื่องจากกัญชาที่ผ่านกระบวนการผลิตที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยจะมีความเสี่ยงที่จะปนเปื้อนสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพด้วย เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าเป็นความท้าทายที่รัฐบาลแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องพิจารณานโยบายแล้วก็ออกมาตรการควบคุมอย่างเหมาะสม และจากปัญหาและข้อกังวลเหล่านี้เนี่ยในที่สุดนะคะเมื่อเดือนมิถุนายน 2568 ที่ผ่านมากระทรวงสาธารณสุขก็ได้ออกประกาศเรื่องสมุนไพรควบคุม หรือว่ากัญชาเนี่ย โดยให้เหตุผลว่าเพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน แล้วก็ยังไม่มีกฎหมายไหนมาควบคุมไม่ให้นำกัญชาไปใช้ผิดวัตถุประสงค์กระทรวงสาธารณสุขนะคะก็เลยกำหนดให้ช่อดอกกัญชาเนี่ยเป็นสมุนไพรควบคุม ซึ่งส่วนช่อดอกกัญชาเนี่ยเป็นศูนย์รวมของสารที่มีฤทธิ์ต่อระบบประสาทมีความเข้มข้นของสาร THC สูงมากกว่าส่วนอื่นๆของกัญชาก็คือพวกใบลำต้นเมล็ดนะคะอย่างชัดเจนและตัวช่อดอกกัญชาก็มักนิยมนำมาสกัดน้ำมันใช้สูบแล้วก็ทำยาได้ กระทรวงสาธารณสุขก็เลยกำหนดให้เฉพาะส่วนช่อดอกกัญชานี้เป็นสมุนไพรควบคุมการศึกษาวิจัยนะคะส่งออกจำหน่ายหรือว่าแปรรูปเนี่ย จะต้องได้รับใบอนุญาตก่อน และกัญชาที่จำหน่ายหรือส่งออกจะต้องมาจากแหล่งที่ได้รับการรับรองมาตรฐานการเพาะปลูกจากกรมการแพทย์แผนไทยแล้วก็แพทย์ทางเลือก โดยผู้ได้รับอนุญาตเนี่ย ถึงจะทำการจำหน่ายหรือว่าแปรรูปได้ นะคะรวมถึงห้ามโฆษณาห้ามขายผ่านช่องทางออนไลน์หรือว่าตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ แต่ก็มีข้อยกเว้นสำหรับการใช้ประโยชน์เพื่อวัตถุประสงค์ทางการแพทย์นะคะโดยที่สามารถจำหน่ายให้ผู้มีใบสั่งยาจากแพทย์หรือจำหน่ายโดยผู้ประกอบวิชาชีพทางการแพทย์ได้เช่นแพทย์ทันตแพทย์หรือว่าแพทย์แผนไทยเนี่ยก็สามารถจำหน่ายเพื่อใช้รักษาโรคให้ผู้ป่วยได้แต่ว่าต้องจำกัดปริมาณการใช้ตามความจำเป็นเพื่อรักษาตัวเป็นการเฉพาะเท่านั้นแล้วก็ใช้ได้ไม่เกิน30วัน หรือสรุปได้ว่าร้านค้าเนี่ยไม่สามารถจำหน่ายให้คนทั่วไปได้แล้วนะคะยกเว้นแต่จะใช้เพื่อการแพทย์โดยมีใบสั่งจากแพทย์หรือว่าเป็นบุคคลที่มีใบอนุญาตถึงจะซื้อได้เท่านั้นและประกาศฉบับนี้เนี่ยก็มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 26 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมา แต่ยังไงก็ตามนะคะประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับนี้เนี่ยเป็นเพียงการกำหนดให้กัญชาเป็นสมุนไพรควบคุมเท่านั้นยังไม่ใช่การนำกัญชากลับเข้าสู่บัญชียาเสพติดคาดว่าจะต้องรอดูพระราชบัญญัติกัญชากัญชงนะคะซึ่งยังอยู่ระหว่างการพิจารณาแล้วบทลงโทษของการจำหน่ายกัญชาให้บุคคลทั่วไปเนี่ยก็ไม่ได้มีกำหนดไว้ในใบประกาศฉบับล่าสุดนี้จำเป็นจะต้องอ้างอิงจากกฎหมายเก่าอื่นๆแทนนะคะ ดังนั้นเนี่ยแม้ว่าประกาศเนี่ย จะเป็นก้าวแรกที่ดีในการควบคุมผลกระทบที่เกิดขึ้นแต่เราคงต้องติดตามความคืบหน้ากันต่อไปว่าการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยจะเข้มงวดมากน้อยเพียงไหนนะคะรวมถึงต้องรอดูความคืบหน้าของพระราชบัญญัติกัญชากัญชงด้วยว่าในที่สุดแล้วเนี่ยกัญชาจะกลับเข้าสู่บัญชียาเสพติดหรือเปล่านะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการคลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์โดยคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วนะคะสามารถกลับมาติดตามฟังรายการได้ใหม่ในวันพุธหน้าทางจุฬาเรดิโอพลัสค่ะขอบคุณค่ะ